พี่ก่อนที่จะลงจากเวทีแล้วลูกเงียบก่อน
พี่ต้องเงียบ
มาแล้วครับพี่จุ๋มครับ
8 หนุ่มเป็นครั้งแรกที่มารวมตัวกันทำบุญรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมจริงก็ดีใจเลยครับเพราะว่าพวกเราก็ถือว่าเป็นโอกาสดีได้มาเจอแฟนคลับพร้อมๆกันแล้วก็ได้ทำบุญพร้อมกันแล้วก็ทั้ง8คนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆที่จะได้มารวมกันแล้วก็ทำบุญไปพร้อมๆกันครับ
ทำบุญร่วมกับแฟนคลับของแต่ละคนด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจมากครับที่เราได้มาทำงานด้วยนะครับแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยทาง PraewCharity 2020 เนี่ยครับก็ทำร่วมกับ 2 มูลนิธิด้วยกันนะครับก็คือมูลนิธิยุวรักษ์นะครับแล้วก็มูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะครับผมก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งพวกเราทั้ง 8 คนก็รู้สึกว่าการที่ได้มาทำงานแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยเหมือนเราก็ได้อะไร2ต่อไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
คิดไหมคะว่ายอดจะได้เยอะขนาดนี้เลย
จริงๆไม่เคยคิดถึงเรื่องยอดเลยครับเพราะว่าอย่างของเคสของพี่สิงห์ก็คือมาร่วมงานกับแพรวทุกครั้งเลยเราก็ไม่เคยถามยอดเลยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับดีใจทุกครั้งแล้วก็ในทุกๆครั้งก็จะมาอีกนะครับโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งความหวังไว้ว่าต้องเป็นยอดเท่าไหร่ครับแค่ใจล้วนๆก็พอครับ
วาดรูปเองด้วยของแต่ละคนใครวาดอะไรบ้าง
ครับพี่ออฟว่าอะไรครับ
ผมว่าเป็นสิงโตครับเป็นสิงโตชลาที่เป็นผมนี่เองมีอำนาจแต่ไม่มีแรงครับ
การหลักการวาดอะไร
การวาดบีบีครับสุนัขของกันเองครับ
วินอะ
วิน
วาดอะไรนะครับ
ผมวาดเป็นกระต่ายครับ
วาดกระต่ายไว้
ของผมเป็นหน้ายิ้มครับ
หน้ายิ้มครับ
เป็นพระอาทิตย์ครับผม
ของผมเป็นเต่า ของพี่สิงห์ก็เป็นสิงโต
เราวาดสลับกัน
อ๋อโอเค
ผมวาดคุณวาดสิงโตผมวาดเต่า
คุณวาดอะไรนะครับ
ผมวาดคนในกรอบรูปครับ
อ๋อคนในกรอบรูป เฟี้ยวมากเลย
อะไรสุดเลย
ครับผม
แต่ลายเส้นไม่ได้สุดเลยนะ
ทำบุญกับเด็กๆด้วยเป็นยังไงบ้าง
จริงดีเลยครับจริงพวกเราทุกๆคนเนี่ยเวลาพอถึงใกล้วันสำคัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะรวมตัวกันไปทำบุญกับแฟนๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งการรวมตัวกันเนี่ยมันเกิดขึ้นยากก็คือเป็นงานนี้เป็นงานแรกเลยครับที่ทำให้พวกเราได้รวมตัวกันทำบุญแล้วก็ได้ทำบุญให้กับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างพี่ออฟพี่กันก็คือแฟน
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับชาวต่างชาติด้วยนะครับก็ทั้งต่างชาติแล้วก็ไทยด้วยที่ ให้พูดภาษาอังกฤษพูดไม่ได้ครับผมให้พูดภาษาไทยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากที่ยังติดตามแล้วก็คอยแบบ support เราอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วเราก็เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับก็ดีใจมากๆครับที่ปีนี้เนี่ยเราได้มาทำบุญด้วยกันครับ
ครับ
หลังจากนี้จะมีงานร่วมกันอีกไหมคะ
จริงๆงาน ที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นแฟนโทเปียครับผมเราอาจจะไม่ได้ขึ้นพร้อมกันทั้งหมด 8 คนนะครับแต่ว่าเราก็ไปใช่ไปแสดงกันทั้งหมด 8 คนเลยครับผม
งั้นฝากแฟนโทเปียหน่อย
ใช่ฝากด้วยนะครับผม 21-22 พฤศจิกายนนี้นะครับผมพวกเราทั้ง 8 คนเนี่ยตอนนี้กำลังซุ่มซ้อมอย่างหนักเลยครับผม
ครับ
ก็ฝากด้วยครับยังซื้อบัตรได้อยู่นะครับใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะครับ
พี่นิวฟังหน่อยพี่นิวฟังหน่อย
ครับผมก็พวกเราซ้อมกันอย่างเต็มที่ครับผมก็ไปติดตามกันด้วยครับ
ใช่ครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ
ครับแล้วเจอกันนะครับ
ครับผม
โอเคเนาะโอเคนะคะ
ขอบคุณครับ